สาม สอง โอเคไป อันนี้เป็นการหาเอววงกลมที่ สามสิบ นิ้วนะครับ พี่ป้อมใช้เอว สามสิบ นิ้ว เพราะฉะนั้นพี่ป้อมจะใช้ผ้า สองส่วน ผ้าส่วนละครึ่งวง เพราะฉะนั้นครึ่งวงนี้จะอยู่ที่ สิบห้า นิ้ว พี่ป้อมให้รัศมีที่ ห้า นิ้วครับ แล้วก็ใช้ชอล์กไปจดที่ ห้า นิ้วครับ อ่าฮะ อ่า แล้วให้พี่เขาพับชอล์กที่ ห้า นิ้วครับ แล้วก็ขีดรัศมีวงกลมเลยนะครับ แบบง่ายๆ นี่ทำรัศมีแบบง่ายๆ พี่ก็จะวนวงกลมไปเลย อือฮึ อือฮึ เห็นไหม ทุกคนมองเห็นไหม รัศมีวงกลมที่พี่เขาทำไปนะครับ อือฮึ อืม ทีนี้เราให้พี่เขาเช็ควงกลมนะครับ พี่ก็จะเช็ค พี่ก็จะเช็ควงกลมทั้งหมด เอ่อ ว่าได้ สิบห้า นิ้วหรือเปล่า อ่า พี่เขากำลังเช็คดูนะครับ ง่ายๆ วิธีการง่ายๆนะ อือฮึ อ่า แขนบางนิดนึงนะครับ พี่ว่าให้ดู เห็นไหม ได้ สิบห้า นิ้ว เหลือเผื่อเย็บนิดหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลาง ทีนี้พี่ป้อมได้นิ้ว เอ่อ ได้เอวอยู่ที่ สามสิบ นิ้วเรียบร้อย วงนี้ สิบห้า นิ้วครับ เขียน สิบห้า ให้หน่อยพี่ อือฮึ อันนี้คือ สิบห้า นิ้ว แล้วก็จะไปอีกครึ่งวงอีก สิบห้า นิ้วก็จะเป็นเอว สามสิบ นิ้ว ทีนี้พี่ป้อมต้องการความยาวของกระโปรงอยู่ที่ ห้าสิบห้า นิ้ว อือฮึ ห้าสิบห้า นิ้ว อ่า จากจุดศูนย์กลางนะครับ บวกกับขอบเอวที่เราจะต้องตัดออก ห้า นิ้ว ห้า นิ้วตรงนี้จำได้ไหม ที่เป็นรัศมี ห้า นิ้ว แล้วบวกไปอีก ห้าสิบห้า นิ้วเป็นเท่าไหร่ เป็น หกสิบ นิ้วนะครับ อ่าฮะ อ่ะ ตัวนั้นให้พี่เขาวนเลยค่ะ วนเลยพี่ วนตรงนั้นเลยนะ
น่าจะทับมัน
อืม วนไปเลยครับ อ่าฮะ เห็นไหม ทุกคนมองเห็นไหม พี่เขากำลังวนครึ่งวงกลมให้นะครับ
ตึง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 
อืม ตึงๆครับ
ตึงตึงตึง
อ่า สายวัดตึงๆนะ ครับ วนไปเลย พี่เขาก็จะวนไปเรื่อยๆ อันนี้ทำอย่างง่ายนะ ทำอย่างง่าย เออ พี่เขาก็จะวนไป ดึงผ้าตึงๆด้วยนะครับอ่าฮะ
ตึง
ใช่ พี่เขาก็จะวนมาเรื่อยๆครับ เห็นไหม อันนี้เป็นการวนครึ่งวงกลม
ค่ะ
อ่ะ พี่ป้อมซูมออกให้ดูนอกๆก่อน พี่ถินมาแล้ว พี่ถินวนมาแล้ว จะได้ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบห้า นิ้ว ตัดรัศมีออกที่ทำขอบเอวที่เท่าไหร่นะ ห้า นิ้วเนาะ อืม พี่เขาวนไปแล้วครับ เห็นไหม
ค่ะตึงตึง
อืม ตึงเอาไว้ โอเคได้ละ เห็นไหม จากจุดศูนย์กลางตรงนั้น เดี๋ยวใครไม่เข้าใจตรงไหนมาถามนะครับ อันนี้ได้ละ ครึ่งวงหนึ่ง แล้วเราจะต้องทำอีกครึ่งวง เมื่อกี้จากวงที่หนึ่งอ่ะอันนี้เส้นของวงที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาเริ่มวงที่สองเราจุดที่หกสิบตรงนี้ อ่าที่มันชนกันตรงนี้นะครับ แล้วพี่ป้อมให้พี่เขามาจุดอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เห็นไหมเริ่มต้นที่ ตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับ เอาริมผ้าเลยพี่ริมสุดเลย ใช่ครับอ่าสายวัดเราจะตรึงนะครับ แล้วทีนี้วงกลมมันจะมาชนกัน เอ้ยพูดผิด ครึ่งวงกลมจะมาชนกันพอดี อ่ะ พี่ถิ่นก็จะวนหกสิบเห็นไหม พี่เขาจะพับ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวพับให้น้องดูชัดๆ อ่ะ เอาชอล์กวางครับ อ่า พับสายวัดเข้ามาหาชอล์กครับผม อ่าฮะ แล้วพี่ก็จะขีด ไป ทีนี้วงมันจะชนกันพอดี เป๊ะ เป็นการประหยัดผ้าแบบที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ พี่เขาจะวนมาครับ อ่ะ วนมาแล้วนะ อือฮึ อ่า ตัวนี้วนมาแค่เศษหนึ่งส่วนสี่โอเค เรียบร้อยครับผม ครับ วงรัศมีที่เกิดขึ้นจะเกิดแบบนี้นะ ทุกคนดู อ่ะ ตัวนี้คือจุดกลางที่เราวงแรกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นวงรอบ เส้นรอบวงไป เส้นรอบวงไปนะครับ แล้วก็ไปชนกันตรงจุดนี้ แล้วก็แบ่งตัวนี้เป็นขนมเค้กเลย เศษหนึ่งส่วนสี่ อ่า เราจะใช้เหล็กแหลมในการวางผ้าสองชิ้น จุดศูนย์กลางตรงนี้หนึ่งและ จุดศูนย์กลางตรง ขนมเค้กเศษหนึ่งส่วนสี่อีกหนึ่งครับผม อ่าเดี๋ยวให้พี่เขายกขึ้นเลยนะ จากจุดที่เราเสียบจุดแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ จุดที่สองของแม่ทีนี้เราจะวางสันทบ เดี๋ยวจะให้น้องเดินผ้าสันทบมาจากฝั่งนู้นเลย ผ้าจะเป็นสันทบจะเป็นการประหยัดผ้าที่สุด ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นสันทบนะครับ ตรงนี้ที่เขาจะเป็นสันทบเราไม่ได้ตัดทิ้งนะ ทีนี้น้องเขาก็จะวางผ้าครับผม วางผ้าเลยนะครับ แล้วก็มาเสียบนี่หนึ่งทบครับผม อือฮึ แล้วน้องก็วางผ้ากลับไปตรงนู้น ตรงนี้เป็นสันทบนะ ไม่ได้ตัดทิ้งเลย เอาใหม่ครับ อ่า เสียบได้ยังฝั่งนู้นเสียบได้ยัง อ่า พี่ถินเสียบตรงนู้นนะครับ อ่า พี่ถินเสียบไป อ่ะ โอเค เห็นไหมครับ มันจะเป็นผ้าตัวนี้เป็นสันทบนะ แล้วตัวนี้รัศมีห้านิ้วใช่ไหมที่ได้สิบห้านิ้วใช่ไหมรัศมีห้านิ้วได้ครึ่งวงกลมสิบห้านิ้ว แล้วพี่ก็จะเริ่มตัดวงกลมตรงนู้นอ่าฮะ พี่ก็จะตัดวงกลมหนึ่งวงกลมไปเลยครับผม ตัดไปเลย นะโอเค อ่าฮะ แล้วพี่ก็จะตัดเสร็จที่ตัวสันทบตรงนี้ครับผม อือฮึแล้วพี่เขาจะมาตัดหัวมุมตรงนี้ที่ห้านิ้วจำได้ไหม ที่ห้านิ้ว แล้วมันได้วงกลม
เห็นบ่ล่ะ
อ่ามันจะได้วงกลม เนี่ย มันจะได้วงกลม สิบห้านิ้ว ปุ๊บ เห็นไหม ตรงนี้ไม่ทิ้ง ตรงนี้เป็นแผ่นวงกลม อือฮึเห็นไหม แล้วตัวนู้นก็จะได้วงกลม อันนี้ประหยัดผ้าที่สุดของที่สุดนะครับ ส่วนที่เราจะทิ้งมีแค่นี้ เห็นไหม สามเหลี่ยมแค่นี้ที่เราจะทิ้งนะครับ สามเหลี่ยมฝั่งนี้และสามเหลี่ยมฝั่งนู้น แค่นี้เอง เดี๋ยวพี่ป้อมจะทำแบบแพทเทิร์นเล็กๆ ให้ดูนะฮะทำแบบกระดาษเหมือนการ์ตูนให้ดูอีกทีหนึ่งติดตามคลิปต่อไปนะครับ